ดีไซน์มาตรฐานนะคะ แบบเรียบๆความนุ่มระดับหนึ่งเนี่ยจะมีให้เลือกกัน สาม แบบนะคะ มี Imperial แล้วก็ Palette ทั้งหนังสีเดียวและ สอง สีค่ะ ตัวอย่างนะคะหยิบยกมาเป็นแบบ Palette สีครีมนะคะ ซึ่งติดตั้งกับรถ เอส ยู วี ค่ะ จะเห็นว่าติดตั้งแบบเข้ารูปแล้วก็งานนะคะ ติดตั้งไม่ค่อมหลังเลื่อนนะคะ ลักษณะของหนังเนี่ยจะมีลายหนังชัดเจนนะคะ เป็น พี วี ซี เกรดพรีเมียม ย้ำนะคะว่าเป็นแบบเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากมีลายหนังแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย ลักษณะของชิ้นงานหนังแยกมานะคะ ชิ้นหัวหมอนแยกจากชิ้นพนักพิง แยกกับชิ้นเบาะนั่งนะคะ ขาดจากกันแล้วก็เป็นการสวมคลุมทั้งเบาะ ถ้าเป็นดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ดีไซน์มาตรฐานนุ่มระดับหนึ่งเนี่ย คู่หน้านะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนเป็นแบบสองตอนนะคะ ก็คือเบาะคู่หน้าบวกเบาะแถวแถวสองนะคะ เช่นรถเก๋งหรือว่ากระบะสี่ประตูเนี่ย จะอยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทค่ะ ส่วนเบาะสามแถวนะคะ จะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งราคานะคะจะปรับเปลี่ยนตามหน้าเว็บไซต์ ยึดหน้าเว็บไซต์เป็นหลักนะคะ ส่วนแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับแบบที่แล้วนะคะ ดูเรียบๆ แต่ว่าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีช่วงปีกเบาะนะคะ ที่เขามีเส้นโค้งๆในการเย็บชิ้นงานหนังนะคะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยได้เนี่ยจะเรียงชัดเป็นด้ายตะเข็บคู่สี่เส้นแบบนี้เลย เห็นเลยนะคะว่าดูพรีเมียมมาก รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแฟชั่นยอดนิยมค่ะ มีชื่อรุ่นว่า Vision ราคาคู่หน้าอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท สองแถวคือ ห้าพันห้าร้อย บาท และ สามแถวอยู่ที่ แปดพัน บาทค่ะ ดีไซน์ที่เน้นด้ายตะเข็บคู่มี สาม แบบด้วยกันนะคะ คือ Vision แล้วก็มี Vision ศูนย์สอง เป็นแบบสี ทูโทน และแบบ Vision X นะคะ ที่เป็นสีหนัง ทูโทน แล้วก็ด้ายตะเข็บคู่ค่ะ แบบ Ultimate Sport นะคะ จะมีการตกแต่งสีหนังบริเวณปีกเบาะ แล้วก็เพิ่มการตัดเย็บซ่อนตะเข็บบริเวณของพนักพิงค่ะ เนี่ยนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย เป็นตัดเย็บแบบซ่อนด้ายนะคะ ราคาเท่ากับแบบ Vision เลยค่ะ ดีไซน์แฟชั่นจะราคาเท่ากันนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ จะออกแนวแฟชั่นมากๆเลยค่ะ ดีไซน์นี้นะคะ เรียกว่า Ultimate Color ค่ะ หยิบยกตัวอย่างมาให้สีตัดกันอย่างชัดเจนนะคะ เป็นสีน้ำเงินกับสีดำเลยค่ะ แบบนี้ถ้าใครชอบแฟชั่นมากๆ ก็น่าจะถูกใจค่ะ ยังราคาเท่ากันนะคะ คู่หน้า สองพันแปดร้อย บาท สองแถวนะคะ คู่หน้าแล้วก็เบาะแถวสองเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็เบาะสามแถวค่ะ อยู่ที่ราคา แปดพัน บาทค่ะ ส่วนดีไซน์ถัดมานะคะ มาในดีไซน์ของ Kevlar กันบ้าง เป็นหนังผสมค่ะ หนังหลักๆนะคะ จะเป็นหนัง พี วี ซี เกรดพรีเมียมมีลายหนังนะคะ แล้วก็หนังที่ใช้ตกแต่งเนี่ยจะเป็นหนัง Kevlar ดีไซน์ถัดมานะคะ เรียกว่า Ultimate Rocky ค่ะ ดีไซน์นี้นะคะจะมีการตกแต่งเห็นไหมคะ แถบที่เป็นสีแดงนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตำแหน่งนี้เลยนะคะ แต่เราเลือกสลับสีได้ ได้ก็ยังเป็นการเดินด้ายแบบตะเข็บคู่นะคะ โชว์ด้ายด้วย แล้วก็โชว์แถบหนังด้วยแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดเลย ดีไซน์ วี ไอ พี ค่ะ แต่เห็นลักษณะของการเดินด้ายไหมคะ ลายตารางตรงกลางเบาะเนี่ยค่ะ เป็นการเดินด้ายแบบแน่นนะคะ แล้วก็เห็นเป็นร่องด้ายชัดเจนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ วี ไอ พี เกรดพรีเมียมค่ะ ซึ่งหนังนะคะก็จะมีหลายสีให้เลือกตามที่เห็นในรูปนะคะ ถัดมานะคะ ราคาเท่ากับแบบแฟชั่นค่ะ แต่ว่าคุณสมบัติพิเศษคือการเสริมฟองน้ำบริเวณของกลางเบาะเพิ่มขึ้นมาอีก สอง เซน เท่ากับว่าตำแหน่งกลางเบาะนะคะ จะมีระดับของความสูงของฟองน้ำที่เสริมเข้ามาเนี่ยประมาณ สาม เซนค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือโดยทั่วไปแล้วค่ะ แบบอื่นๆนะคะ เขาจะรองฟองน้ำหนาประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ ที่เห็นในหนัง แต่ตรงเนี้ยที่ที่จับอยู่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นฟองน้ำที่เพิ่มเข้ามาบริเวณของกลางเบาะหนาขึ้นมาอีก สอง เซนนะคะ รวมๆแล้วค่ะ ก็คือเนี่ย ตำแหน่งประมาณนี้ค่ะ จะหนาขึ้นประมาณ สาม เซน เหมาะกับใครนี่ค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูเลย เหมาะกับรถที่อาจจะมีดีไซน์นะคะ ที่ตรงกลางเบาะอะค่ะ เป็นแอ่งหรือเป็นเว้า แล้วเรารู้สึกว่า เออ อยากให้มันหนาขึ้นเนาะ เพื่อจะได้เข้ากับสรีระของเรา แล้วเรารู้สึกว่านั่งสบายขึ้น เลือกแบบนี้ได้ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ก็มาลองนั่งตัวอย่างที่หน้าร้านได้ ดีไซน์นี้นะคะ ยังคงความเป็นตะเข็บคู่ เพราะว่าอยากให้มีลุคที่เป็นความสปอร์ต แล้วก็ดูทันสมัยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เมื่อกี้สักครู่ที่จับเนี่ยคือหนาประมาณ หนึ่ง เซน ตัวตรงเนี้ยกลางเบาะค่ะ ที่ลูบๆอยู่เนี่ยค่ะ จะหนาขึ้นประมาณ สาม เซน เพื่อทำให้เบาะนุ่มขึ้น นุ่มแบบฟองน้ำนะคะ นุ่มแน่น เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย ถ้ารถคันไหนเบาะมีการยุบตัว ก็สามารถเลือกดีไซน์นี้ได้เช่นกัน สำหรับดีไซน์ที่เสริมฟองน้ำนะคะ หนา แบบเนี้ยจะมีให้เลือก สอง แบบ ก็คือแบบที่ต่อชิ้นงานหนังกลางเบาะเป็นแนวนอน ก็คือคันนี้เลย กับแบบที่ต่อชิ้นงานหนังเป็นแนวตั้งนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีลงรูปไปให้แล้ว ราคานะคะ คู่หน้า สองพันแปดร้อย อ่า สองตอนนะคะ คู่หน้าเบาะแถวหลังอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ส่วนถ้าเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ สามแถวเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพัน บาท ราคาแบบแฟชั่นกับแบบเสริมระดับสองแบบเนี้ย นุ่มหนานุ่มขึ้นมาแบบเนี้ยจะราคาเท่ากันนะคะ ให้ดูตัวอย่างก่อนเลย เราจะหุ้มคลุมมิดทั้งเบาะ ปรับระดับ เอ่อ ของความนุ่มนะคะ หรือว่าความสูงของเบาะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ส่วนแบบถัดไปค่ะ อันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลย พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ คือจะมีระดับความนุ่มเพิ่มเข้ามา นุ่มระดับสามนะคะ ก็คือเสริมด้วยใยสังเคราะห์เป็นรุ่นเดียวในทั้งหมด สิบหก ดีไซน์เลยค่ะ ที่เสริมเป็นใยสังเคราะห์หนานุ่มนะคะ ใยสังเคราะห์คุณภาพเนี่ยค่ะ จะมีความนุ่มยัดเข้าไปแล้ว จะเพิ่มระดับของความหนาของเบาะให้สูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม นิ้วนะคะ หนึ่งถึงสอง นิ้ว หนึ่งถึงสาม นิ้ว แล้วแต่รุ่นรถ แล้วก็โครงสร้างดีไซน์ของเบาะรถรุ่นนั้นๆ ไม่มั่นใจนะคะ มาลองนั่งที่ เอ่อ เบาะตัวอย่างหน้าร้านได้นะคะ เหมาะกับใคร ถ้าเหมาะกับคนที่ชอบเบาะนุ่มๆ เอ่อ อยากให้เบาะสูงขึ้น อะไรอย่างเงี้ย คือเลือกรุ่นนี้ได้เลย อย่างที่เห็นนะคะว่ามีหลายสีค่ะ แล้วที่เห็นย่นๆอยู่นะคะ อันนั้นคือหนังนิ่มมาก เราไม่ได้จับย่นนะคะ แต่ว่าฝีเข็มเวลาเย็บเนี่ยค่ะ มันทำให้หนังเนี่ยเป็นลอนแบบนั้นเลย หนังให้สัมผัสที่นุ่ม แล้วก็ถ้าใครชอบนุ่มๆนั่งสบาย อันเนี้ยเรียกว่าดีไซน์โซฟาเลยค่ะ ชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ สิบหก ดีไซน์จะเป็นแบบสวมทับเข้ารูปนะคะ แบบนี้เลยเข้าไปเป๊ะๆกับชิ้นงานของเบาะรถยนต์เดิมๆค่ะ สำหรับ สิบหก ดีไซน์ที่นำมาให้เลือกกันนะคะ นำมาให้ชมกันพร้อมราคาในคลิปนี้ ถ้าฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เราจะเขียนรายละเอียดเอาไว้ให้ที่คำบรรยายของคลิปวิดีโอด้วยนะคะ และสามารถสอบถามราคานะคะ แบบเจาะจงได้ด้วยนะคะ โดยคอมเมนต์ระบุรุ่นรถนะคะ แล้วก็ดีไซน์เบาะที่ชอบค่ะ ว่าชื่อรุ่นว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแจ้งราคาชุดหุ้มเบาะรถยนต์ให้ทราบค่ะ หรือถ้าอยากส่วนตัวกว่านั้นนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษาในการเลือกดีไซน์แบบเบาะที่จะเหมาะกับคุณ แล้วก็ตรงใจคุณได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็จะยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้ากดติดตามกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมผลงานค่ะ